สวัสดีค่ะ ร้านสะพานบุญรามอินทราปากซอย 109 วันนี้มาจัดชุดบวชพระใหม่ ลูกค้ามารับเองนะคะ โดยลูกค้าเลือกชุดบวชสีทองชาววังร้อยมุกค่ะ แล้วก็ธรรมจักรสองข้างเป็นพานรองนะคะ ทั้งหมด 3 พานค่ะ ในชุดประกอบไปด้วยครอบไตรเอก 1 ไตรรอง 2 นะคะ แล้วก็มีต้นเทียน 3 ชิ้น กรวย 3 ชิ้นค่ะ พานแว่นฟ้า 3 ใบ และนอกจากนี้ลูกค้าก็ซื้อเพิ่มนะคะ สังฆทานชุดมหาบุญบารมีจำนวน 25 ชุดค่ะ แล้วก็ถุงทองค่ะจำนวน 25 ชุดค่ะ ลูกค้าเตรียมพื้นที่สำหรับใส่รถประมาณนี้เลยนะคะ ถ่ายวิดีโอไว้ให้ดูแล้วค่ะ มาดูรายละเอียดงานเพิ่มเติมนะคะ เริ่มจากพานแว่นฟ้านะคะ เป็นพานสีทองพลาสติกค่ะ ตามรูปนี้เลยค่ะ ต่อไปชุดสังฆทานมหาบุญบารมีมี 3 ขวดนะคะ มีล้างบาตร ชุดซักผ้าและอาบน้ำค่ะ เมื่อใส่ถุงทองแล้วก็จะเป็นลักษณะตามนี้เลยนะคะ ต่อไปมาดูดีเทลงานสวยๆกันค่ะ ขอถ่ายเป็นบางส่วนนะคะ อันนี้เป็นต้นเทียนค่ะ ต้นเทียนชาววังร้อยมุกค่ะ 1 ชุดมี 3 ชิ้นนะคะ ต่อไปมาดูงานครอบไตรค่ะ ดีเทลงานก็ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นชาววังร้อยมุกหัวพุ่มค่ะ ดีเทลงานก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ถ่ายเพิ่มเติมให้นะคะ เป็นพานแพรขมาลาบวชสีทองค่ะ ต่อไปทางร้านถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆให้นะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อถุงตะข่ายไปจัดเองค่ะ ขนาดถุงตามในคลิปคือ 15 คูณ 20 นิ้วนะคะ วิธีการก็คือตามนี้เลยค่ะ ใส่สินค้าที่ต้องการลงไปนะคะ จากนั้นก็พับแบบจีบพัดนะคะ และเพื่อความรวดเร็วใช้หนังยางช่วยก็ได้นะคะ จากนั้นก็ผูกโบเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ มาดูรีวิวลูกค้ากันนะคะ ขอบคุณภาพจากลูกค้าทุกๆท่านมาณที่นี้ด้วยนะคะ สนใจสินค้าไหนทักสอบถามกันเข้ามาที่ไลน์ก็ได้นะคะ หรือดูรายละเอียดราคาที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามร้านสะพานบุญนะคะ สวัสดีค่ะ